ร้อยเรื่องไทยแลนด์ หากเอ่ยถึงผลไม้เมืองเหนือ หลายคนต้องนึกถึงสตรอเบอรี่อย่างแน่นอน แล้วรู้หรือไม่ว่าเจ้าผลไม้สีแดงสดรสอร่อยนี้ เป็นผลไม้ต่างชาติที่นำเข้ามาปลูกที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยชาวอังกฤษที่ทำงานด้านป่าไม้ในจังหวัด แต่ในครั้งนั้นยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่จนต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโครงการปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนการปลูกฝิ่นแก่ชาวเขา หรือที่รู้จักกันในนามโครงการหลวง การปลูกสตรอเบอรี่จึงได้รับการส่งเสริมและนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลาย จนกลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจในปัจจุบัน และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์